สวัสดีนะคะทุกๆคน เราจะมาให้หวยสามรัฐนะคะ ตื่นขึ้นมาให้สามรัฐอีกต่อนะคะ สามรัฐวันนี้วันที่ยี่สิบสองเดือนสามปีหกสิบสี่ค่ะ สามรัฐเราก็จะให้เป็นสิบบนไปอีกนะคะ สามหกสองหนึ่ง สามหกสองหนึ่งเจ็ดนะคะ สองเม็ดนะคะเหมือนเดิมเม็ดแรกก็สองหนึ่งเม็ดที่สองก็สามแปดนะคะ นะคะจัดไปค่ะ เออสามหกค่ะขออภัยนะคะ นี่ก็ยังไม่ตื่นนะเนี่ย อืม สามหกนะคะตัวนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคน เจาะให้นะคะ สองเจ็ด สองเจ็ดสองเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ก็เจ็ดแปดค่ะ ก็จะเป็น แปดหกนะคะกับศูนย์หกค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นะก็สามเก้ากันกับหัวนะคะ นี่ค่ะเด่นเม็ดเดียวสองหนึ่งเม็ดที่สองสามหก นะคะเม็ดกันก็คือสองเจ็ดนะคะ นี่เลยสามเม็ดนะคะถ้าอยากซื้อนะคะตามนี้เลยนะคะ นะ เลขในนี้ลองดูนะคะกับเจ้าอื่นนะคะ ของเราสามรัฐตามสูตรนะคะสองเม็ดตามนี้เลย จะทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะแนวทางในการลงทุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สามรัฐก็จะเป็น เยอรมัน เยอรมัน ถ้าทางยังไม่ตื่นจริงๆค่ะสองรัสเซีย แต่ก็ยังอยากจะให้นะคะใจมันรักนะคะสามอังกฤษค่ะ นี่เลยนะคะสามรัฐนะคะจัดไปค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะบ๊ายบาย ไปนอนต่อแล้วค่ะโอ้ตาจะหลับแล้วพี่ โอ้โหท่าทาง จะง่วงจริงๆค่ะ